ครับตอนนี้สวัสดีอาจารย์ตอนนี้เรามาอยู่ที่ บ้านด่านติงตำบลจันอัดอำเภอโนนสูงวันที่22 กันยายน68ครับตอนนี้มาเยี่ยมสวนของอาจารย์
สมพงษ์
สมพงษ์
ซาสัง
ซาสังนะครับ มีอะไรมีปลูกอะไรนะครับ
ผมทำนา
ทำนาสวนผสมเนาะ
ครับทำนา
อันนี้ทำนา
อันนี้ของใส่ไก่
ของใส่ไก่
ไอ้นี่ กล้วยหอมสยาม
กล้วยหอมสยาม
เอ้ยไม่ใช่ว่าผิด
กล้วยหอมปทุม
กล้วยหอมปทุม ครับ เมื่อก่อนนี่เลี้ยงแหน ดีมากเลยเลี้ยงแหนแต่ว่าแมงกินหมดแล้ว แหนแดง
ในแดง
ครับตายหมดแล้ว
ไม่เลยไม่ประสบความสำเร็จไม่มันไม่เหมาะกับพื้นที่นะใช่ไหมความหมายแบบนั้น
มันเป็นดีนะแต่ว่าแมงกิน
อ๋อต้องใจ
เรียบร้อยเลย
เพราะไอ้กล้วยหอมปทุมนี่ไอ้กล้วยหอมปทุมนี่คือกล้วยที่เขาส่งเซเว่น
ส่งเซเว่นที่
ใช่ไหม
จ้างเขามาปลูกเลยต้นละ30 บาท
อ๋อ
เอาพันธุ์พร้อมเลยพร้อมเรียบร้อย
นี่แล้วก็
ตะไคร้นี่เอาใบไว้ลงรังไก่
ลองไก่
ครับมันจะไม่ค่อยเป็นไร
ไม่ค่อยเป็นโรคอะไรมากมายนะ
ครับ
อันนี้ก็เพิ่งปลูกจะไม่ได้ผลเนาะเพิ่งมาปลูกใช่ไหม
ครับยังไม่ได้ผล
ปลามีปลาอะไรดึง ปลาอะไร
ปลานาครับ
โอ้มาโอ้เปะ
ปานาติปาตานาวีแล้วมณีสิกขาประทังสมาธิยามิ
<laughs> อาสาธุ
ครับแล้วก็นุ่นไม้ไผ่
อันนี้เป็นไรนาสมผสมของอาจารย์สมพงษ์สาสังไข่กิมจู
กิมจู ครับ นี่แหละข้าวเนี่ยข้าวของสยาม
นี่เอาโฆษณาหน่อย
มาเดี๋ยวไปตรงนู้น
เดี๋ยวอาจารย์มีข้อมูลคือข้าวหอมสยามเป็นข้าว พันธุ์ส่วนมากเขากินกันแถวไหนอาจารย์เขาปลูกแถวไหน ข้าวหอมสยาม
กำลังเป็นเรียกภาคอีสานเรานี่แหละ
เนี่ยผมไม่ค่อยรู้ครับรู้จักหอมมะลิหอมมะลิโอ้นี่ของแท้โฆษณา
นี่แหละ อาไข่ของสยามเลยหมดนี่แหละ5 ไร่นี่แหละแต่ว่า
ห้าไร่เนี่ย
อาไข่ของสยามนี่
โอ้ทำไมงามเท่าไหร่
หอมสยามเนี่ยเขา ทำมาจากหอมมะลิ
หอมสยามขัดพันมาจากหอมมะลิ
แต่ว่า ครับอาไทย
ครับ
คราวนี้ มันจะต้นเตี้ยลักษณะเด่นมันนะ
ต้นเตี้ย
ต้นเตี้ยคือไม่ล้มเวลาออกรวงมันจะไม่ล้มมันถึงจะรวงโชว์อยู่ไม่ล้ม
ครับ
ผลผลิตมันจะมากกว่าหอมมะลิ เพราะว่าหอมมะลิเวลาล้มแล้วมันจะเสีย
ครับ
อันนี้ไม่มีล้ม หนึ่ง ต้นเตี้ยสองแต่กอดี
แตกอายะเลยเนี่ย
ครับเวลาดำไม่ต้องใส่มากใส่ต้นสองต้นพอ
แตกเอง
ครับ สาม มีความต้านทานโรคสูงกว่า มะลิสูงกว่ามะลิ
สูงกว่าอาย นี่
ที่ว่าสองกว่าแล้วไม่ได้คำโฆษณาต้องว่าสูงกว่า <laughs> แล้วก็ ทนความแห้งแล้ง
ทนแรง
ครับทนแล้ง
ครับ
น้ำแห้งก็ไม่ตาย ทน
แต่
และตอนซื้อมาเนี่ยผมซื้อมาจากสารคาม ซื้อทางเฟซ
ซื้อเม็ดพันธุ์
ผลิตภัณฑ์จากสารคาม กิโลละ80 บาทพร้อมค่าส่ง
80 บาทพร้อมค่าส่ง
แต่เวลาขายเนี่ยผมจะขายกิโลละ20 บาท
ทำไมถูกโอ้หนึ่งในสี่หนึ่งในห้าเลยนะหนึ่งในสี่
คือผมขายเพื่อ ไม่ได้กำไรหวังกำไรมาก ให้ประชาชนได้ไปทำกัน เหมาะสำหรับ ชาวนาที่น้ำน้อย น้ำมากไม่ได้นะ
เอาเนี่ยอย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม
น้ำมากน้ำจะท่วมเนี่ยอย่างเงี้ย
เจ๊ะเจ๊ะเจ๊ะแบบนี้เจ๊ะเจ๊ะได้
ครับยิ่งดีเจ๊ะยิ่งดี
นี่อ๋อ
ครับถ้าเราน้ำน้อยน้ำมากไม่งาม
โอ้ว่าเนี่ย
ครับน้ำมากน้ำจะท่วม ถ้าน้ำท่วมเราจะเสีย
เราให้ปรุงให้ยาเหมือนกัน
เหมือนกันทำทุกอย่างเหมือนกัน
เหมือนกับเขามะลิเขาเรื่องทั่วไป
ครับ แต่ว่าผลผลิตมันจะดีกว่าตอนมันไม่ล้มนี่แหละดีกว่าแน่นอนเลย
มันไม่ค่อยลมเนี่ยแต่มะลิมันลมเนาะ
มันไม่ล้มเลย มันนี่มันล้มเหมือนข้าวนาปังเลย
เนาะ เนาะแข็งแข็งแข็งไงเนาะ
ครับข้าวนาปังแข็งแข็งโลเลย
ต้นโดแล้วก็แตกกอดีเออเขาท่าเขาท่าเขาท่า5
ครับแต่
ไร่นี่ครับเนี่ยอาจารย์
ครับ5 ไร่นู้นถึงนู่น
นี่อันนี้
5 ไร่นี่คิดเฉพาะที่นานะ ถนนคลองไม่คิด
ยังไม่คิด
เวลาเขามาเกี่ยวเขามาไถเนี่ยเขาจะเอา โทรศัพท์วัดเอาเลย
อ๋อ
ว่าตรงนี้ถ้าเรารวมแล้วเป็น5 ไร่
อืม
เดี๋ยวบางคนจะมองอุ้ย5 ไร่ทำไมมากจังวะ
ที่นี่ ได้ผลผลิตมาจากปีแล้ว
เนี่ยปีแรกนี่ปีแรก
ปีแรก
ครับเพิ่งทำนาทำทุกปีแต่เพิ่งนาทำนาเป็นปีนี้แหละ เราดูยูทูบทำทุกอย่าง
อ๋อ โอ้
ทำตามเขาทุกอย่างเลย
ทำตามทุกอย่างเลย
ครับ
แสดงว่าเขาไม่ได้เขาสยามนี่ก็เพิ่ง
หอมสยาม
หอมสยามเนี่ยเป็นปีแรกเหมือนกัน
เป็นปีแรก
ถ้าสนใจก็มาซื้อได้
ครับ
เนาะ
ครับเบอร์โทรศัพท์ก็ 0856803882
บอกเลยครับ อาจารย์
สมพงษ์ซาสัง
สมพงษ์ซาสังอยู่ที่บ้านด่านติง
บ้านด่านติง
เป็นครูเกษียณโรงเรียนบ้านด่านติง
ครับ ครับผม
เนาะ
ครับ
ชอบ
ครับ
ชอบเชิงภาษาโคราชเขาเรียกชอบเชิงแบบ
<laughs>
เข้าใจชอบเชิงไหม
ครับผมเข้าใจ
คล้ายๆว่ามัน เอ้ยเขาท่านะเอ้ยอะไรแบบเนี้ย <laughs> ธรรมชาติครับนี่ลำเขาเรียกลำเชียงไก่อยู่ติดกัน
ครับครับ ครับ ครับ
<laughs> ห่างกัน5 เมตร 10 เมตรครับ
เวลา ผมไม่ได้ใช้น้ำมันสูบนะผมใช้ไฟฟ้าสูบผม
ปัน ใช้ไฟฟ้าสูบ
ครับ
ไฟฟ้านี่ใช่ไหม
ครับผมเพราะงั้น
ไฟฟ้าอะไร
น้ำผมจะมีน้ำตลอด
ไฟฟ้า
ไฟฟ้าจริงๆนี่แหละไฟฟ้าบ้านเรานี่แหละ
ไฟฟ้า ไฟฟ้าใช่เลยอ๋อ
220 โวลต์นี่แหละ
อ๋อดึงมาเลยใช่เลยครับ
ครับ ดึงเพราะว่าน้ำผมอยู่ติดคลอง
นี่ โอเคครับอันนี้ก็ขอบ
น้ำผมไม่เคยขาดน้ำ
สนใจก็มาซื้อเขาพันได้
ครับครับหอมสยามมาซื้อได้
เขาหอมใส่ได้
ครับ
ขอเบอร์โทรศัพท์อีกทีครู
0856803882
เขาพัน
หอมสยาม
หอมสยาม
ครับ
ครับติดต่ออาจารย์สมพงษ์ได้
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณดีๆครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ <laughs>
ฮู้ฮู้น่ารักอาจารย์น่ารักมาก 70เลย
ครับ70เกิด 98 เกิด98
ฮู้ยังแข็ง แข็งแรงมากครับ
พาไปดูนู้น